โอเคครับทุกคนก็สวัสดีทุกท่านกันด้วยนะครับนะวันนี้คุณอยู่กับผมช่องตัวโกง Channel กันเช่นเคยนะครับมาก่อนจะ re-rank เดี๋ยวขอลงคลิปอ้อยสักหน่อยแล้วกันนะครับไม่ได้ลงงานเลยนะทุกคนเดี๋ยวเราข้ามไปในเกมเลยแล้วกันนะครับเดี๋ยวผมจะสอนอ่านเกมต้นเกมสักนิดนึงด้วยนะทุกคนไปโอเคมาทุกคนเดี๋ยวผมจะขอข้ามมาตรงนี้เลยก็แล้วกันนะครับเวลาเล่นอ้อยก็ทำ stack แบบนี้ด้วยนะทุกคนฟาร์มไวนะครับผมโอเคครับทุกคนเวลาเล่น jungle หรือว่าเล่นฟาร์มป่าเนี่ยในช่วงต้นเกมเนี่ยก็ต้องคิดแล้วนะทุกคนว่าจะฟาร์มยังไงฟาร์มจบไหนดีเราจะทำอะไรดีในช่วงต้นเกมนะครับนี่เป็นโจทย์ของ jungle ทุกคนที่จะต้องเจอนะทุกคนนะก็คืออันดับแรกนะครับเวลาผมเล่น jungle เนี่ยผมจะฟาร์มจบไหนผมจะดูที่คู่กลางทีมเราก่อนเลยนะครับถ้าเกิดว่าคู่กลางทีมเราเนี่ยเป็นฮีโร่ที่เก่งในช่วงต้นเกมนะครับหรือว่าสามารถเล่นได้หรืออะไรก็ตามแต่นะผมก็จะฟาร์มจบ off นะทุกคนแต่ถ้าเกิดว่าฮีโร่คู่กลางของเราเนี่ยทีมของเราเนี่ยเป็นฮีโร่คู่กลางที่ late game นะครับผมก็จะฟาร์มจบ carry นะครับแล้วก็ล่าถอยมาเอาคองในช่วงต้นเกมนั่นเองนะครับถามว่าทำไมถึงต้องทำแบบนี้นะครับเพราะว่าผมต้องการให้ timing ของผมเนี่ยฟาร์มไวให้ที่สุดนะทุกคนอย่างเช่นสมมติว่าคู่กลางทีมเราเกมเนี่ยเก่งนะทุกคนผมก็เลือกที่จะไปฟาร์มจบ off นะครับแล้วก็เตรียมมาบวกมังกรในช่วงต้นเกมนะครับเพราะว่าคู่กลางทีมเราเนี่ยในช่วงต้นเกมเนี่ยมันเก่งนะทุกคน fight 5ในช่วงมังกรต้นเกมเนี่ยยังไงก็ชนะนะครับถ้าเกิดว่าเกมไม่เปลี่ยนเล็กน้อยนะครับถ้าเกิดว่ามันเป็นตามที่เราคิดเป๊ะๆๆๆเนี่ยคือฟาร์มเสร็จปุ๊บนะครับพอบวกชนะหรือว่าได้เลือดเข้ามาเขาถอยเขาไม่แย่งเขาไม่สู้อะไรอย่างงี้นะครับเขาก็ยิงมังกรให้เราพอเราได้มังกรเสร็จปุ๊บผมก็ฟาร์ม blue ต่อเลยนะครับกระโดดลงมาฟาร์ม blue ปุ๊บปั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 ๊บ timing ไวนะทุกคนนี้ก็คือข้อดีนะครับสำหรับการแบบว่าคิดแบบนี้นะคนแต่ข้อเสียล่ะถ้าสมมติว่าเราแบบแพ้เขาต้นเกมนะเราแพ้ซะเองนะแต่ฮีโร่เราเก่งก็เถอะแต่เราก็แพ้นะทุกคนถ้าเป็นอย่างนี้นะครับมันจะมีข้อเสียอยู่นะก็คือถ้าเกิดว่าเราแพ้นะเราอาจจะโดนเข้าป่า timing เราเละเลยก็ได้นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยการทำแบบนี้เนี่ยมันก็มีทั้งข้อดีแล้วก็ข้อเสียไปในตัวด้วยนะครับเพราะฉะนั้นใครที่จะฟาร์มแบบนี้เนี่ยก็คิดดีๆนะครับว่าเนี่ยมันไหวไหมมันอะไรยังไงไหมอะไรอย่างนี้นะทุกคนนะแต่ก็จะประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับการอ่านเกมคร่าวๆนะทุกคนโอเคแต่สำหรับใครที่ฟังแล้วเอ้ยพี่มันยากจังเลยมันคิดอะไรหลายรอบจังเลยถ้างั้นเดี๋ยวผมจะขอแนะนำสำหรับใครที่กำลังหัดใหม่ๆนะครับก็คือฟาร์ม blue จบ red ไปเลยนะทุกคนไม่ต้องคิดเยอะนะพอฟาร์ม blue จบ red เสร็จปุ๊บเราค่อยไปดูนะครับว่าอะไรมันทำได้อะไรมันเล่นได้ gank ดักเวทอะไรก็แล้วแต่นะครับนะก็ไปคิดอีกทีหนึ่งนะครับก็ง่ายๆเลยฟาร์ม blue จบ red นะครับใครที่หัดป่าแรกๆเนาะแต่พอใครหัดได้สักพักหนึ่งแล้วเนี่ยจะเล่นตาม step ผมก็ได้นะครับอยู่ที่การตัดสินใจของผู้เล่นเป็นหลักอยู่แล้วนะทุกคนนะเพราะฉะนั้นดูคลิปนี้แล้วก็นำไปใช้นะครับในส่วนที่มีประโยชน์ในส่วนไหนไม่มีประโยชน์เนี่ยก็ไม่ต้องนำไปใช้นะทุกคนโอเคไปเดี๋ยวเราเข้าไปรับชมในเกมกันเลยโอเคมาหลังจากที่เราไปติวเข้มกันมาแล้วเนี่ยเดี๋ยวผมจะขอลัดไปเลยกันแล้วกันนะครับในช่วงต้นเกมนะไป โอเคนะทุกคนเวลาฟาร์มเสร็จแล้วเนี่ยก็อย่าลืมแท็กกลางนะครับมันก็เป็นเรื่องปกติของป่าอยู่แล้วเนาะที่จะแท็กกลางอันนี้ผมฟาร์มไวนิดหน่อยนะครับก็เลยแวะมาฟาร์มขวาซะด้วยเลยนะครับโอเคเดี๋ยวเราข้ามตอนเลยไปยาวๆ โอเคทุกคนหลังจากที่เราข้ามมาแล้วเนี่ยอันนี้ผมก็ไม่อยากแท็ก mage นะทุกคนแต่ว่า mage เราไม่อยู่นะครับก็เลยไปรับกลางสักหน่อยนะอันนี้เห็นล้อเลี้ยวเขาเล่นเยอะหน่อยนะครับก็เลยเอาสุดเลยนะ เรามี ulti อยู่นะครับเราก็ลองเล่นดูก็ได้นะไม่เสียหายอะไรนะ อันนี้ก็อย่างที่ผมพูดไปนะว่าคู่กลางทีมเราเนี่ยค่อนข้างเก่งกว่าฝั่งนู้นถามว่าทำไมนะเพราะว่าเฮเลนเนี่ยเป็น roam ที่ ต้องพึ่งเพื่อนนะครับแล้วก็เป็น roam ที่ต้นเกมเนี่ยไม่ค่อยฮิวแรงขนาดนั้นด้วยนะอันนี้ก็ขึ้นมา gank บนนะทุกคน gank ไวเลยนะครับเพราะว่าเขายืนแหลมมากนะช็อตนี้ นี่ก็ใส่ให้เลยนะครับมีเพื่อนยืนอยู่ข้างหลังเนี่ยเราไม่ต้องกลัวนะเราก็เล่นๆไปเลยนะครับอันนี้ต้นไม้ผลักหนีเรานะ ต้นไม้เอาสุดมากนะครับแต่ว่าช็อตนี้ผมออกแล้วตั้งแต่แรกเลยนะครับนะ ก็เลยแบบ มันอ้าว อันนี้ offlane เขามาเติมนะอันนี้ผมไม่รู้นะครับว่า offlane เขามาเติมนะทุกคนอันนี้ roam เขาก็แบบว่าถามว่าทำไมไม่เข้าอันนี้คือเป็นช็อตที่ไม่เข้าใจกันนะทุกคนก็ไม่เป็นไรนะทุกคนเดี๋ยวเราข้ามไปตอนเกิดเลยแล้วกันไปก็อย่างที่ผมบอกไปในช่วงต้นคลิปนะครับถ้าเกิดว่าเราพลาดในช่วงต้นเกมหรือว่าเสีย fight ในช่วงมังกรเนี่ยเราอาจจะโดนเข้าป่าได้เลยนะครับแต่ว่าช็อตนี้เนี่ยเขาก็ low ด้วยนะทุกคนเขาก็เลยไม่เข้าป่าผมนะก็ยังดีนะครับที่ป่าผมยังไม่ระเบิดนะ แต่ช็อตนี้เขาเล่นเยอะนะครับก็เลยไปซ้อนเพื่อนก่อนก็ได้นะช็อตนี้ เล่นนะรอเลี้ยวเนี่ยต้องจับจังหวะใส่ดีๆนะครับอันนี้คือไม่ไหวนะทุกคนพลังมาก เราก็ต้องค่อยๆเล่นค่อยๆเข้านะครับหาจังหวะเล่นสวยๆนะจังหวะนี้ก็แลก roam มาได้หนึ่ง แลกแวนอีกหนึ่งนะคือแบบต้นเกมเดือดมากนะครับรอเลี้ยวเนี่ยเป็นฮีโร่ที่เก่งมากเลยนะในช่วงเวล4นะผมพูดขอเวล4ดีกว่านะเพราะว่าในต้นเกมเจ๊แกก็เก่งเอาเรื่องเลยนะครับ late game ก็โคตรเก่งนะไวอยู่นั่นแหละไปเดี๋ยวข้ามเลยแล้วกันไปโอเคนะคนอันนี้ก็ตุยมาอีกรอบนึงแล้วครับถามว่าถ้าเป็นแบบนี้ดีไหมคือมันไม่ค่อยดีนะคนตาย2ต้นเกมมันทำให้เราเนี่ยเงินช้ากว่าป่าฝั่งนู้นนะครับแถมป่าฝั่งนู้นเนี่ยเขาก็เป็นสกัดด้วยนะเขาดามมาแก้ทางเรานะอ้อย โอเคในเมื่อเราแบบว่า timing อะไรเนี่ยมันไม่ค่อยสวยแล้วนะครับแล้วก็ไม่เป็นไรนะคนฟาร์มซ่อมไปนะจังหวะนี้เขาก็เข้าป่าเรานะเราก็ต้องยอมนะครับเพราะว่าสกัดเนี่ยเป็นฮีโร่ที่ต้นเกมเนี่ยอ้อยเนี่ยสู้ยากอยู่แล้วนะครับจังหวะนี้ก็อาศัยเวทสวนเลยนะเพราะว่า roam เขาโผล่บนนะทุกคน ถ้าเราเสียอะไรสักอย่างหนึ่งเราก็ลองหาอะไรสักอย่างหนึ่งนะครับแลกกันอย่างเช่นแบบเขาเวทป่าเราอยู่เราก็ลองแบบไป gank บนไปตัด wave อะไรก็ได้นะครับอย่างอยู่ที่เราอ่านเกมด้วยนะ ช็อตนี้ก็ไปเวทเลสเข้ามาได้นะครับแต่ว่าเขาตัดป่ามาเราหมดเลย <laughs> คลิปลงคลิปเล็กอะไรไม่มีเลยนะครับ เราตัดได้แค่เล็กก็ไม่เป็นไรครับยังดีกว่าไม่ได้อะไรนะช็อตนี้สกัดเขาก็ขึ้นไปเล่นบนนะทุกคน โอเคเกมนี้ถ้าเกิดว่าทีมผมพลาดต้นเกมเนี่ยก็คือจะอาจจะพลาดยาวแล้วก็แบบแห้งเลยนะครับเพราะว่าลอเรียวเนี่ยพลังมากนะทุกคน ลิงเนี่ยถ้าแบบเข้าไม่ถูกจังหวะจริงๆเนี่ย late game เอาลอเรียวไม่ลงนะครับนะ ช็อตนี้ก็ลอเรียวก็เอาเยอะอยู่นะครับ สวนไป ปึ๊บตุยอันนี้หาแวนพอดีแล้วกดแข่งไปช็อตโอ้ตบสวยมากต้นไม้แล้วใส่ต่อเลยโอ้โหสุดยอดครับ นี่ก็ถือว่าเพื่อนเนี่ยสร้าง CC ได้สวยเลยนะช็อตนี้ อันนี้ก็เข้าไปค้ำให้เพื่อนนะทุกคนให้เพื่อนเนี่ยยิงป้อมเราก็ไปกดดันสกัดไม่ให้เขามาเคลียร์ creep นะ โอเคเมื่อได้ป้อมแล้วเสร็จปุ๊บเราก็หาเงินต่อครับอะไรที่เป็นเงินเนี่ยหาให้หมดนะ ช็อตนี้สกัดเขาแบบว่าห้าวมากนะทุกคน แต่เพื่อนเขามาซ้อนไง ช็อตนี้ ยังไง ผมเนี่ยยังไงฮึบ อุ้ยรอดด้วยนะสวยมากช็อตนี้โอเครีถือว่าช็อตเมื่อกี้เป็นการตัดสินใจที่แบบ ที่โคตรสุ่มเสี่ยงเลยนะทุกคนมันอยู่ที่แบบว่าการตัดสินใจของผู้เล่นเลยนะช็อตแบบนี้สอนไม่ได้นะครับ โอเคในเมื่อเรา fight เราอะไรเสร็จแล้วเนี่ยเราก็ re timing นะทุกคนฟาร์มต่อไปนะ ถ้าเกิดว่า timing ป่าเขาขึ้นเนี่ยเราก็ลองแบบไปเข้าดูไปอะไรดูก็ได้นะทุกคนนะ มันก็อยู่ที่จังหวะนั้นเนี่ยสมควรเข้าหรือเปล่าอะไรอย่างนี้นะครับ ก็ เรื่องนี้ก็สอนไม่ได้อีกแล้ว <laughs> โอเคจังหวะนี้ก็ฟาร์ม blue นะทุกคนจะสังเกตได้เลยนะครับใน map เนี่ย wave บนเนี่ยไม่มีใครเคลียร์เลยนะ ตอนนี้ก็เลยขึ้นมาทำบนซะเลยนะครับ โอเคเขาโผล่กลางเยอะมากเลยนะทุกคนเราอาจจะได้มังกรฟรีก็ได้นะครับตอนนี้นะ เราก็ตีมังกรฟรีไปนะ ในช่วงต้นเกมเนี่ยคองหรือมังกรเนี่ยก็ได้ทั้งคู่เลยนะครับ อยู่ที่เราเลือกเลยนะ ว่าเราจะเอาแบบไหนเอาตัวไหนเลือกได้เลยนะครับ ถ้าเราอยู่ใกล้อันไหนเราเอาอันไหนได้เนี่ยเราก็เอานั้นไปเลยนะทุกคนไม่ต้องเลือกมากนะเดี๋ยวยังดีกว่าไม่ได้เลยนะ เห็นในเมื่อเราแบบว่าทำเกม ฟาร์มเสร็จแล้วเนี่ยเราก็มาฟาร์ม timing ของเราต่อนะทุกคน แล้วเวลาฟาร์มเนี่ยก็ดูด้วยนะครับว่าในเลนไหนเนี่ยมันควรทำมันอะไรยังไงนะทุกคนช็อตนี้ creep ล่างจะเข้านะครับ ก็เลยว่าจะลองไปเล่นดูสักหน่อยนะ อุ๊ยแวนอยู่ในหญ้า <laughs> แต่ด้วยความที่เขาเป็นเราเลี้ยวครับผมไม่กล้าได้อยู่แล้วนะ แบบ ตัวมันพลังมากนะครับ มันตายยากนะ แล้วก็มีเฮเลนด้วยนะครับฮิวเป็นปีเลย ช็อตนี้ก็ ฮึบ รอเลี้ยวพลาดนิดนึงนะช็อตนี้แหลมมาหน่อยนะครับ เราทำ damage ให้สุดๆนะทุกคนแล้วก็กะออกมาห้ามพลาดนะทุกคน ถ้าเกิดว่าพลาดเนี่ยก็ตุยได้เลยนะครับ เรามี ulti อยู่แล้วก็เล่นสุดเข้าสุดอะไรก็ลองเล่นดูนะทุกคน ตอนนี้ยังไงครับ มีป่าให้เบียดก็อุ๊ย ตกใจหมดรอด โอเค สวย เพื่อนก็โดนลำแทนเราไปนะ <laughs> ตอนนี้ก็ สกัดไม่สิ ตอนนี้ก็มาหาฟาร์มต่อนะทุกคน ไม่มีอะไรนะ เดี๋ยวป้อมกลางตีได้ก็ตีนะครับ แวนโผล่ล่าง เมื่อไม่มีอะไรเราก็กลับมา re timing ต่อนะทุกคน ฟาร์มนะครับใจเย็นนะ เกมนี้เนี่ย ถ้าแนะนำเนี่ยออกมูลามาดีกว่านะทุกคนนะ เพราะว่ามีสกัด นะ สกัดเนี่ยเป็นฮีโร่ที่ชนกับเราได้สบายมากเลยนะครับ ออกมูลามาก็แบบเรายังสามารถต่อเถียงได้นะ ช็อตนี้เขาเล่นกันข้างล่างนะทุกคน เราอาจจะต้องไปเติมนะ แวนแหลม แต่ช็อตนี้โฟกัสมังเอยโฟกัสคองนะทุกคน แล้วก็ลาดมาได้ด้วยนะครับ สวยเลยนะช็อตนี้ แวนยังคงแหลมอยู่นะทุกคน แต่ว่าเขาอยู่กับ roam นะ ผมเลยไม่กล้าไปสู้เขามากนะ แต่ roam เราเข้าไปแล้ว ผมไม่ได้ดูด้วยนะช็อตนี้ห่วงเลสเกิน ลุยเลย มีลอเลี้ยวด้วยนะครับ โอเคก็ถือว่าแบบเราไม่ได้แบบมากดมาด้วยกันเนี่ยครับทุกคน มันก็เลยแบบเฮ้ย จังหวะนี้สกัดเขาพุ่งไปแล้ว ยังไงลิง เราสอง เว้ยแต่ไม่สองแล้ว <laughs> พอเยอะมาก ตอนนี้ครับ ยังไงลิงจะรอดหรือไม่ และจังหวะนี้โหนมาล้วงแวนหนึ่งที มีฮิวเฮเลน โอ้โห save เพื่อนแบบสวยมากนะเฮเลน โอเค เมื่อไม่มีอะไรเกิดขึ้นเราก็รีนะครับ รอรับ wave ต่อไปนะ เนี่ยทีมเราเนี่ยมันเป็นฮีโร่ที่แบบว่าสู้ยากอยู่นะทุกคน แบบมันต้องมีคนคอยเปิดคนคอยเล่นให้นะครับ เทลเนี่ยหาจังหวะยิงยากมากนะ เพราะว่ามีหยาเนี่ยคอยล้วงนะ แล้วเราเลี้ยวก็ทั่วถึงด้วยนะครับ mage ตัวนี้ อ้าว แล้วจังหวะนี้ mage เขาเสียท่ามา ยังไง step มาหนึ่งที และใส่ไปหนึ่งที มี ulti อยู่ออกมา แล้วไงทันจิโร่รำเอาเราแลกให้เลยนะครับ เพราะว่าเราออกไม่ได้นะทุกคน อ้าวแต่ก็เราก็ยังไม่ตายนะ สวยช็อตนี้ เพื่อนเล่นต่อยังไง ลิงมาเติมช็อตนี้ ลิงเติมเปล่าวะ อ๋อ อยู่ขวา <laughs> มองไม่เห็นนะ ภาพมันน้อยนะทุกคน โอเค จังหวะนี้ก็ fight มาได้เลือดค่อนข้างมากเลยนะครับ เราจะเอาของก็ได้นะช็อตนี้ เพราะว่าสกัดเขาก็ low นะครับ เวลาเล่นเนี่ย เวลาอะไรเนี่ย เราก็ต้องดูสถานการณ์ด้วยนะคนว่ามันได้ไหม แต่ช็อตนี้ผมกลัวเพื่อนดึงมานะ โอเค เวลาเปิดก็ใจเย็นนิดนึงนะครับ พานิกดให้แม่นๆนะ อย่าพลาด โอเค เนี่ยพอเราได้ object เสร็จแล้วเนี่ย เราก็มากลับมาฟาร์มต่อนะทุกคนเงินจะได้ไม่จนนะครับ wave ล่างจะเข้า เฮเลนกับแวนยังคงแหลมอยู่เหมือนเดิมนะ ผมไม่กล้าเข้านะ เพราะว่าไม่มี ulti นะช็อตนี้ ฟาร์มต่อนะ อะไรฟาร์มก็ฟาร์มได้ฟาร์มให้หมดเลยครับ หาจังหวะเล่นไปเรื่อยๆนะวิแวนแหลมอยู่นะช็อตนี้
I'll find you, Mother.
ยังไง แต่ว่าเหมือนจะมีลอเรียวกับโลมเขาคอย support อยู่นะทุกคน นี่ก็มากดให้โลมเขา low low นิดนึงนะครับ แต่ว่าเขาเป็นเฮเลนนะคนเขาก็แบบ low เขาก็หิวสวนได้นะ แต่เขา ulti ไปแล้ว ยังไงเพื่อนเล่นสุดด้วยเราหา แต่ผมนะไม่มี ulti เลยไม่ค่อยอยากเข้านะทุกคน ว่าเข้าไปแล้วมันออกไม่ค่อยได้นะครับ
This lucky bag
ต้องใจเย็นนะ
whatever.
ช็อตนี้อุ้ยอุ้ยเทลมาแล้วครับนี่พลังแห่งเฮ้ย ฮัลโหลวัยรุ่น ตูม <laughs> แวนแบบเดินมาแบบกะว่าจะมาดักนะทุกคนแต่ผมแบบ warp ก่อนอยู่แล้วนะตอนแรกว่าจะ warp กลับบ้านนะแต่แบบ เลือดเยอะอยู่ไง ช็อตนี้แวนก็พลาดมาแล้วหนึ่งนะครับ เราอย่าเข้าเยอะนะทุกคน ใจเย็นนะครับใจเย็น รอเลี้ยวมันพลังนะ รอนะครับ รอจังหวะสวยๆ เทลจะโดนนั่นน่ะ
You'll see how sharp my dragon claws are
เทลยังไง ต้นไม้ไปรับอยู่นะ
Yeah!
ช็อตนี้เราได้คุม map ได้คุมอะไรแล้วเนี่ย เราก็พยายามสร้างความได้เปรียบให้ได้มากที่สุดนะ อย่างเช่นเอา object นะทุกคน
I'll tear you apart!
ก็ตีไปเรื่อยๆนะ เหมือนลิงเขาจะลากเพื่อนทีมนู้นมาด้วยนะ อึ๊บ อือเอามา อือ โหนมา อึ๊บ อือ เอามา อืออ่ะ <laughs> ใส่ให้สุดปอกเลย แต่เราพลาดอย่างหนึ่งนะคุณเราโดน shutdown นะครับทีมเขาเนี่ยจะได้เงินมากนะถ้าโดน shutdown ไปเดี๋ยวเราข้ามไปตอนเกิดอีกรอบเลยแล้วกันไปตายเยอะเหลือเกินเกมนี้ โอเค หลังจากที่เราเกิดไปแล้วนะครับผมก็มอง map นะทุกคนอย่างเช่นตอนนี้เนี่ยมังกรเนี่ยก็ยังขึ้นอยู่นะครับเราก็สามารถเอาได้นะเพราะว่าทีมเราเนี่ยดัน wave ค่อนข้างสูงเลยนะครับแต่ช็อตนี้เหมือนทีมเขาจะไล่มายังไง วิเราเลี้ยว low ด้วยนะช็อตนี้แล้วผมล้วงแวนช็อตนี้ยังไงแวนตุยไปหนึ่งนะฮะยังไงยังไงสกัด <laughs> สกัดนี่ผมไม่ค่อยอยากสู้เลยนะ แต่เพื่อนเรามาไงเราก็ใส่ให้เพื่อนก่อนหนึ่งที แล้วยังไงลิงลิงอยู่ไหนเพื่อนโอ้จะตายแล้ว ไม่ไหว เพื่อนเล่นต่อนะ ปล่อยเพื่อนเลยก็ได้ บูขึ้นพอดีนะครับ สวย จริงๆในเกมเนี่ยผมเนี่ยเป็นคนที่คิดมากกว่านี้อีกนะทุกคนแต่ว่าพอมาพากย์ทีหลังเนี่ยลืมนะครับว่าตัวเองคิดอะไรนะในตอนนั้น <laughs> นะมันก็เลยอาจจะพากย์แบบบางทีก็พากย์ไม่เข้ากันบางทีก็พากย์แบบไม่ตรงอะไรเงี้ยนะเว้ยแต่ช็อตนี้ยังไงครับสกัดฝืนเล่นมาหนึ่งทีแล้วเกี่ยวได้ลิงจังหวะนี้ยังไงฮะสกัดปัดล่วงไปหนึ่งนะ สกัดเนี่ยออกของแท้งก็มี damage นะครับฮีโร่โคตรโกงโคตรเก่งนะแต่ว่าแพ้เอเลนดอร์นะทุกคนแพ้เอเลนดอร์แพ้ด้วงนะตัวเบิร์ด ตอนนี้เพื่อนเราก็เล่นค่อนข้างสูงนะผมก็เห็นเขาแบบโผล่เยอะนะครับ mission เขาโผล่ตัวเนี่ยค่อนข้างเยอะนะก็เลยตัดสินใจเปิดคองเลยนะช็อตนี้ ก็เอาโหน bug ได้คองมาถือว่าดีเลยนะครับ
Who to try it out on?
โอเค ปึ๊บปึ๊บ ฟาร์มต่อนะหาเงินให้ได้มากที่สุดนะเพราะว่ากะเข้าแวนชุดเดียวเนี่ยให้แวนตุยไปเลยนะ ช็อตนี้เหมือนเขาจะขึ้นมาคุม L แล้วนะครับเราต้องกันป้อมกลางนะช็อตนี้ เขาจะฝืนเอาป้อมกลางหรือเปล่าเอาแล้วจังหวะนี้เพื่อนผมมาไงผมเล่นให้เพื่อนก่อนแล้วจังหวะนี้ใส่2ไป1ทีแล้ว2อีก1ทีแล้ว ulti ออกมานะครับ เกีย โอ้โหเทลซอย ปึ๊บเราไม่มี ulti นะทุกคนเวลาผมไม่มี ulti ไม่ค่อยกล้าเล่นนะ แบบเมื่อกี้ก็เข้าไปเล่นสุดนะกะตายเลยนะครับแต่ว่าเฮเลนเขาอึดมากนะเขามีฮิลด้วยแหละผมเลยเอาไม่ลงนะ นี่ก็ช่วยกัน burst นะแต่ไม่น่าจะทันนะเพราะว่าเดี๋ยวก็ คองก็เอ้ยมังกรก็หายแล้วนั่นไง อุ้ยแล้วใครเข้าไป11เรียบร้อยแล้วเราเติมไม่ทันจริงๆนะ เย็นๆไว้นะเพื่อนเย็นๆจับใจโอเลี้ยงอะไรต้องมาให้หมดนะช็อตนี้แล้วยังไงครับรอเลี้ยวเข้ามาเล่นจังหวะนี้เราต้องรับเพื่อนสักนิดนึงอุ๊ยโหนติคือ ดีนะ ดีนะเขาไม่เอาเรา รอดตัวไปนะแต่แล้วก็เสียป้อมมาถือว่าไม่ค่อยดีเลยนะช็อตนี้ว่าจะไปโหนตัด creep นะคน อุ้ยฟึบอุ้ยลิงล้วงสวยนะช็อตนี้เพิ่งเห็น โอเคตอนนี้เขาอยู่ซ้ายเยอะนะทุกคนอย่าเพิ่งเข้าไปทางซ้ายนะครับอ้าว buff ฟ้าขึ้นแบบนี้อีกรอบนึงก็เสร็จเราเลยครับ อ้าวเหมือนช็อตนี้จะดักได้นะเพราะว่าสกัดเขายังไม่รู้นะว่าผมเอา buff ฟ้าไปแล้ว อันนี้ผมเงินนำนะทุกคนผมเลยแบบตัดสินใจที่จะดักสกัดเลยนะ ถึงฮีโร่จะแพ้ทางก็เถอะ แต่จังหวะนี้ไม่รู้ว่าจะตัดสินใจถูกหรือเปล่านะครับจังใส่ไปหนึ่งทีโหนไปปุ๊บอันไอยัดมาหนึ่งทีสกัดปัดโดนและยังไงครับสวนมาไม่ไหวจริงๆนะฮะ <laughs> ไม่ไหวนะสกัดตัวแม่งโคตรโหดเลยนะครับสำหรับอ้อยนะแบบสู้ยากมากนะแต่ว่าเขาก็เกือบตายนะครับถ้าแบบมีเพื่อนเติม damage สักนิดนึงเนี่ยเขาก็อาจจะตายก็ได้นะคน ไปเราข้ามไปตอนเกิดอีกรอบไปอีกรอบอีกแล้ว โอเคทุกคนหลังจากที่เราเกิดมาแล้วเนี่ยทีมเราก็บวกค่อนข้างสวยเลยนะครับจังหวะนี้นะ โอเคเทโอเลตเกมยิงแรงมากเลยนะทุกคนยิงตายหมดเลยนะ ตอนนี้ก็รีบไปจบเกมเลยนะครับ การเล่น rank เนี่ยสิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือชนะนะทุกคน เพราะฉะนั้นนะครับถ้าเกิดว่าเกมนำอะไรนำเนี่ยก็อย่าแบบอย่าหิวคิวมากนะเตือน <laughs> ครับตีบ้านครับผมไม่สนครับผมตีบ้านอย่างเดียวครับโอเคชนะมาครับเย่ก็ชนะนะครับจริงๆเนี่ยมันมีหลายเกมมากเลยนะที่ผมไม่ได้อัดลงนะเพราะว่าโทรศัพท์ผมไม่ค่อยดีนะครับทุกคนนะ โอเคทุกคนก็สำหรับคลิปนี้เนี่ยเป็นยังไงกันบ้างครับถ้าใครชอบเนี่ยก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้กับผมด้วยนะทุกคนจะได้มีกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะคนช่วงนี้คนดูน้อยเหลือเกินนะ แต่ไม่เป็นไรครับผมก็ทำต่อไปนั่นแหละนะมันก็ต้องมีขาขึ้นขาลงกันเป็นเรื่องปกตินะ โอเคกี่ดาวแล้วขอดูดาวก่อนโอเค76ดาวถือว่าดีเลยนะครับนะเดี๋ยวเราไปปิดคลิปอีกรอบไปโอเคนะคนได้ความรู้อะไรกันไปบ้างไหมนะครับสำหรับคลิปนี้นะแล้วก็คลิปนี้จะเป็นคลิปสุดท้ายสำหรับซีซั่นนี้แล้วนะครับนะก็จะลงเป็นคลิปอ้อยแล้วกันนะครับสำหรับท้ายซีซั่นที่เท่าไหร่ไม่รู้นะทุกคนโอเคครับทุกคนคลิปนี้ก็เอาไว้เท่านี้แล้วกันนะครับไว้เจอกันคลิปหน้านะครับผมทุกคนสวัสดีครับบ๊ายบาย